อืม วันนี้วันพุธ ที่ยี่สิบหกแล้วครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ก็ ทุกชีวิตดำเนินต่อไปครับ มีสุขบ้างทุกข์บ้างแล้วแต่ชีวิตครับ แล้วแต่ชอบ จอดรถตรงไหนดีวันนี้ เปิดร้านแล้วครับวันนี้เปิดร้านแต่เช้าครับ ว้าว วานขายไม่ค่อยดีกับข้าว สิ้นเดือนนึกว่าจะได้ดีไม่ดีเงียบกริบ อันนี้จอดฝั่งนู้นครับ เปิดร้านแต่เช้าครับ เออเปิดนี่ก่อน เออ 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 เงียบเงียบบรรยากาศวันนี้หลายวันแล้วครับ โอ้ อยู่ยากหน่อย ชีวิตช่างก็อย่างนี้แหละ ปรับตัวไม่ได้อะ ถ้าเราปรับตัวไม่ได้ก็อยู่ยากครับ คู่แข่งมีเยอะส่วนนี้ต้องอยู่ให้ได้ครับ อืม เราทำอะไรได้ดีที่สุดอะนั่นแหละที่เราจะชนะคนอื่นอะ ทำอะไรที่ได้เกรดสิบอะได้คะแนนสิบเต็มครับ ที่คนอื่นสู้เราไม่ได้นั่นแหละครับ มันจะได้ค่าแรงแพงครับ ใครจะนึก ว่าเปิดน้ำขายของจะเป็นอาชีพได้ขายน้ำอย่างเดียวเป็นอาชีพได้ครับ เห็นไหมคนนิยมซื้อน้ำร้านเปิดแล้วครับ ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละ เนี่ยปั๊มน้ำปั๊มน้ำโตโยต้าไทเกอร์ครับ เดี๋ยว หาที่สว่างก่อน ช่าง หลายๆคนพลาดครับปั๊มน้ำโตโยต้าไทเกอร์ สาเหตุที่รั่ว เปลี่ยนปั๊มน้ำมาใหม่ทำไมรั่วอีกโตโยต้าไทเกอร์ครับ สีโล่งๆหน่อยนี่แหละ มันจะอยู่อย่างนี้เนาะครับ ในรถ มันจะมีน็อตเบอร์สิบอยู่เนี่ยน็อตเบอร์สิบอยู่นะ ส่วนมากช่างจะขันน็อตเบอร์สิบก่อนทุกตัวเลยครับ พอขันน็อตเบอร์สิบหมดแต่น็อตเนี่ย น็อตเบอร์สิบมันดันในนี้ไม่ถึงดันไปเกณฑ์ครับ น็อตเบอร์สิบมันจะดันไปเกณฑ์นี้ไม่ถึงครับ มันไม่มีกำลัง ทีนี้พอช่างไปขันน็อตเบอร์สิบแล้วมาขันน็อตเบอร์สิบสองทีหลังครับ น็อตเบอร์สองทีหลังอ่ะมันเลยไม่ได้อะ น็อตเบอร์สองทีหลังพอขันน็อตเบอร์สองนี่ทีหลังนะไอ้น็อตเบอร์สิบพวกนี้มันก็เลยมันเลยขยับได้ ครับ วิธีแก้ต้องขันน็อตเบอร์สิบสองนี่ให้แน่นก่อนครับน็อตเบอร์สองนี่นะ ขันน็อตเบอร์สองนี้ให้หมดก่อนครับถึงจะได้ ขันน็อตเบอร์สิบสองนี้ให้หมดก่อน ขันน็อตเบอร์สองนี้แน่นก่อนนะเนี่ยสองตัวนี้นะ มันจะมีไอ้ มันจะยึดไอ้ไอ้ตัวดันสายพานอยู่ตรงนี้นะน็อตเบอร์สองนี่นะล็อกไอ้ตัวดันสายพานอยู่ตรงนี้กลมๆอ่ะ เราต้องขันน็อตนี้ให้แน่นก่อนสองตัวเนาะแล้วก็ขันน็อตเบอร์สิบนี้ตามครับนี่น็อตเบอร์สิบนี้นะรอบ น็อตเบอร์สิบพวกนี้ขันตาม ครับ พอเราขันน็อตเบอร์สิบนี้แน่นหมด แล้วเราจะใส่ลูกรอกเราค่อยถอดตัวนี้ออกให้กาวมันแห้งก่อน พอกาวมันแห้งเราก็คลายนี่ออกคลายน็อตไอ้ ใส่ลูกรอกอ่ะ ครับ ไม่งั้น ไม่งั้นประเก็นมันจะแตกพอประเก็นแตกเลยทำให้ปั๊มน้ำรั่วครับเป็นตรงนี้มันจะขาดตัวมันชอบรั่วตรงนี้รั่วตรง ตรงข้างล่างเดี๋ยวนะ อยู่งี้เนาะเนี่ยรั่วตรงนี้นะ มันจะรั่วแถวๆนี้ข้างล่างครับ เป็นพวกนี้ตัวนี้เรียกว่าปั๊มน้ำไม่ดีหรือประเก็นนี้ไม่ดีความจริงไม่ใช่หรอกจริงประเก็นนี้ไม่ต้องใช้ทากาวก็ได้ถ้าพูดตามหลักนะเอากาวทาเอาก็อยู่แล้วไม่จำเป็น สาเหตุที่ปั๊มน้ำรั่วเพราะน็อตนี้มันขยับได้น็อตเบอร์สิบมันล็อกไม่อยู่น็อตเบอร์สิบนี่นะ พอน็อตเบอร์สิบมันล็อกไม่อยู่ไอ้ มันล็อกอยู่แค่นี้มันเลยบิดครับ ตัวนี้มันล็อกแน่นเนาะมันเลยบิดไอ้นี่มันก็เลยรั่วตรงนี้ ในรถอยู่งี้นะในรถ ในรถอยู่งี้ครับมันก็เลยไหลลงข้างล่างเนี่ยน็อตเบอร์สิบเนี่ยมันล็อกไม่อยู่เนี่ยเบอร์สิบสองตัวเนี่ย จะว่าเขาออกแบบผิดมาก็ใช่มันรั่วตรงนี้แหละชอบรั่ว เนี่ย ในรถอยู่งี้เนาะครับ รถอยู่งี้นะปั๊มน้ำนี่มันจะน็อตเบอร์สองอยู่งี้ มันก็เลยรั่วตรงล่างครับ แค่นั้นแหละง่ายๆเอง แต่ว่ามันต้องพลาดอะถึงจะรู้ครับไม่พลาดไม่รู้หรอก มันจะรั่วตรงนี้ครับ ตอนแรกนึกว่าปั๊มน้ำเสีย พอเป็นปั๊มน้ำเทียมเนาะไม่ใช่ของแท้อันนี้ของแท้เอซิน ช่างหลายคนพลาดมันจะรั่วประมาณหกหมื่นกิโลอ่ะ หรือประมาณแปดหมื่นโลครับไม่ถึงแสนมันจะรั่วครับปั๊มน้ำนะ นี่ถ่ายหน้าบ้าน เปิดร้านแล้ว ได้แต่ฝัน ว่าจะทำร้านอะไรยี่สิบสี่ชั่วโมงงบหมดครับทำไม่ได้ได้แต่ฝันไว้ ว่าจะมีตู้คอนเทนเนอร์เงี้ยยาวถึงเช้ามาเปิดเลย แต่ทำไม่ได้ได้แต่ฝันไว้ เนี่ยน็อตเบอร์สิบมันน็อตมันเล็กไปน่าจะทำเบอร์สิบสองอ่ะเออ แต่อีซูเบอร์สิบสองไม่เคยรั่วปั๊มน้ำแต่ตัวนี้มันจะขาดแตกอีซูไว้นี่หัก แต่บางบางที่มันหักไอ้นี่มันเบี้ยวครับตัวนี้นะ ใบนี้มันเบี้ยวมันก็ปั่นน้ำได้ไม่เต็มที่ตัวนี้นะมันอาจจะ ฟันอาจจะล้อหรืออะไรสักอย่างอ่ะแต่บางตัวหลุดตัวนี้เลยถ้าของเทียมจะหลุดตรงนี้เลย มันหมุนอยู่แต่ตัวนี้จะหลวม แต่ถ้า คือ ตำหลักสองแสนโลยังไงก็ต้องเปลี่ยนทิ้งครับหรือแสนห้าสองแสนกิโลเปลี่ยนทิ้งไปเลยปั๊มน้ำอ่ะ อืมตัดปัญหาครับแค่พันกว่าบาทสองพันเปลี่ยนทิ้งไปเถอะ มันคุ้มกว่าเยอะ ปั๊มน้ำวีโก้นะครับ ต้องขันน็อตเบอร์สองนี่แน่นก่อนนะสองตัวใหญ่นี่นะ ปั๊มน้ำโตโยต้าวีโก้นะครับ พอตัวนี้แน่นแล้วค่อยขันน็อตเบอร์สิบตามหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดมั้งมีเจ็ดก็มีหกตัว มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด มีเจ็ดตัวครับน็อตเบอร์สิบนะ มีหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก เจ็ดมีเจ็ดตัวหนึ่งเนาะหนึ่ง เดี๋ยวนะ หนึ่งตัวบนนะหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ดครับมีเจ็ดตัวแล้วก็มีน็อตเบอร์สองสองตัว ต้องขันน็อตเบอร์สองนี่แน่นก่อนนะแล้วค่อยขันเบอร์สิบไล่ทุกตัว เออ พอคลายนี่ก็ต้องไล่อีกรอบหนึ่งทีนี้ช่างไปขันน็อตเบอร์สิบก่อน พอขันน็อตเบอร์สิบก่อนน็อตเบอร์สิบมันมันมันดันในนี้ไม่ถึงดันในปั๊มน้ำอ่ะ มันไม่มีกำลังดัน มันก็เลยทำให้ประเก็นนี้ซึมได้ครับ ถ้าเราขันน็อตตัวนี้แน่นแล้ว ไอ้น็อตเบอร์สิบนั้นก็ไม่มีปัญหาครับแล้วทิ้งกาวให้แห้งด้วยนะ ทิ้งให้แห้งสักชั่วโมงหนึ่งค่อยค่อยประกอบครับส่วนมากบางคนเร่งครับ เจอหลายคันแล้วปั๊มน้ำโตโยต้าวีโก้หรือไทเกอร์เป็นบ่อย ต้องขันเบอร์สองนี้แน่นก่อน น็อตเบอร์สิบมีอยู่เจ็ดตัวครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีเจ็ดตัวครับน็อตนี้ เจ็ดตัว ไอ้ตัวล่างไอ้ชอบเป็นสนิมเอาออกยากตัวนี้นะโอ้ เคยเจอเอายังไงก็ไม่ออกครับ ขาดคาเลยอะแทบจะต้องยกเครื่องออก ปั๊มน้ำโตโยต้าวีโก้ครับอันนี้ถ่ายหน้าบ้านเนี่ยหน้าอู่ ปะยางครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อครับ มีงานหรือเปล่าไม่รู้วันนี้เงียบสองวันแล้ว แย่เลยครับเออ สู้หรือเปล่า คู่แข่งเต็มเลยครับแข่งเต็มเมือง อยู่ที่เราจะสู้หรือจะถอย โอ้โห แฮ่ <laughs> บกมือน้อย <laughs> แข่งเต็มเมืองเลย กับข้าวขายไม่ได้หวานเงียบกริบ อันนี้ต้องขายต่อ สิ้นเดือนเงินเดือนหมดไม่มีใครมีเงินเหลือ มันก็อย่างนี้แหละชีวิตครับสู้ต่อไปเออ หรือจะถอยก็เลือกเอาครับมันไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก ยางรั่วหรือเปล่าไม่รั่วนะ ช่างแก่ๆปั๊มน้ำโตโยต้าวีโก้กับไทเกอร์ต้องขันน็อตเบอร์สองก่อน ครับง่ายๆโอ้ขี่เร็ว เร็วกว่ารถทหารอีก ยางครับ อืมโอเคครับผม